โอเคนะครับ ก็ผมขอคั่นเวลาตรงนี้สักแป๊บหนึ่งครับสำหรับใครที่อยากจะได้เงิน 500 บาทฟรีเข้าแอป Wallet ฟรีนะครับ และก็พิเศษเลยนะครับสำหรับใครที่ทำตามผมหมดทุกขั้นตอนนะครับ ก็จะมีโอกาสรับ 300 Wallet ฟรีจากผมด้วยนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้ 500 Wallet ฟรีจากแอป Lazada นะครับ ขอแค่ทำตามผมให้หมดทุกขั้นตอนครับทำประมาณ 30 วินาทีเท่านั้นนะครับ โอเค ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ทุกคนมาตรงคำอธิบายคลิปของผมหรือว่าด้านล่างคลิปนะครับหรือว่าตรงคอมเมนต์นะครับมันจะมีลิงก์อยู่1ลิงก์นะครับอาจจะมีลิงก์ตรงที่ข้างบนมันเขียนติดว่ากดเพื่อรับเงิน500บาทฟรีจากแอป Lazada นะครับให้ทุกคนกดลิงก์นี้ไปเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับโอเคนะครับพอทุกคนกดลิงก์เข้ามาปุ๊บนะครับมันก็จะมาเด้งอยู่หน้านี้นะครับให้ทุกคนกดเปิดเข้าไปนะครับโอเคนะครับพอกดเปิดเข้ามาปุ๊บนะครับมันก็จะมาเด้งอยู่หน้านี้นะครับให้ทุกคนกดเข้าสู่ระบบด้วย SMS นะครับด้านล่างนี้นะครับโอเคกดเข้าไปโอเคแล้วก็ให้ทุกคนนะครับใส่เบอร์ของตัวเองเข้าไปนะครับโอเคนะครับพอใส่เบอร์แล้วนะครับให้ทุกคนกดส่งเลข OTP หรือว่ารหัส SMS นั่นเองครับกดส่งเข้าไปเลยมันจะส่งเข้าไปในเบอร์ของเรานะครับโอเคนะครับพอกด พอใส่เลข OTP เรียบร้อยแล้วนะครับที่มันเข้ามาในมือถือเรานะครับให้ทุกคนกดเข้าสู่ระบบเข้าไปเลยนะครับโอเคนะครับพอกดเข้าสู่ระบบเรียบร้อยนะครับมันก็จะเด้งมาแบบนี้นะครับให้ทุกคนสังเกตตรงสีส้มๆครับดาวน์โหลด Lazada เพื่อนๆของคุณชนะ 500 บาทนะครับคุณก็จะได้เหมือนกันนะครับให้กดตรงปุ่มสีส้มๆเข้าไปเลยนะครับโอเคมันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับให้ทุกคนกดเลือก Play Store นะครับหรือว่าใครเด้งไปหน้า Play Store เลยก็จะดีนะครับโอเคไม่เป็นไรนะครับโอเคแล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับให้ทุกคนกดติดตั้งแอปได้เลยนะครับโอเคนะครับพอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยให้ทุกคนกดเปิดเข้าแอปไปได้เลยนะครับโอเคมันก็จะเด้งมาด้านนี้ให้ทุกคนกดข้ามไปเลยนะครับ โอเคพอเข้าแอปมานะครับมันก็จะเด้งมาหน้านี้อีกครั้งครับพอกดเปิดเข้ามานะครับให้ทุกคนกดเปิดเข้าไปอีกหนึ่งรอบนะครับและก็ให้ล็อกอินเบอร์เดิมนะครับกดตรงกรอกรหัสโทรศัพท์ของคุณนะครับโอเคเบอร์ที่เราล็อกอินผ่านในลิงก์มาเมื่อกี้นะครับและก็กดส่งผ่านทาง SMS นะครับ มันก็จะได้รับเลข OTP ของเรานะครับโอเคมาเข้าในข้อความมือถือของเรานะครับให้เอามาใส่ครับโอเคนะครับมันก็จะเด้งเข้าแอปให้เราแบบนี้นะครับ โอเคนะครับพอมันเด้งแบบนี้แล้วนะครับให้ทุกคนเอาชื่อในแอปของตัวเองพร้อมด้วยเบอร์ wallet ของตัวเองมาคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะสุ่มโอนให้ 300 wallet ฟรีทุกวันนะครับเฉพาะคนที่ทำตามผมเท่านั้นนะครับถ้าหากทำช้านะครับลิงก์อาจจะเต็มผมจะลบลิงก์ออกนะครับโอเครีบทำตามด่วนเลยลิงก์ใต้คลิปนะครับโอเคกดเข้ามาได้เลยตอนนี้น่าจะยังไม่เต็มครับรีบกดเข้ามาแล้วก็ทำตามผมให้หมดทุกขั้นตอนจนมาถึงหน้านี้นะครับโอเคประมาณนี้ไปชมการแจก item code ต่อเลยละกันนะครับโอเคไป